สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูเด็ดๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การขอแนะนำกุ้งผัดไข่เค็มค่ะเพื่อนๆ จัดหนักด้วยเครื่องนะคะ พี่การมีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูอัดแน่นๆด้วยเครื่อง เราต้องจัดนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งค่ะ กุ้งขาวแกะเปลือกไว้หางประมาณสัก10ตัวนะ เอาเส้นดำออกเรียบร้อย แล้วก็เป็นไข่แดงเค็มนะคะ 5 ฟอง ต่อไปนะคะก็เป็นไข่เค็มที่เอาไข่ขาวด้วยนะคะ 2 ฟองค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่าย1ต้นนะคะ หั่นชิ้นโตๆต้นหอม3ต้นนะคะ หั่นชิ้นโตๆเหมือนกันค่ะ เป็นท่อนๆนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นชิ้นใหญ่นะคะ1หัวนะคะ ตามด้วยนะคะ นมสดนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำพริกเผา1ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปนะคะก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ ซอสหอยนางรมนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงวัตถุดิบที่เราจะทำกุ้งผัดไข่เค็มของเราก็ครบนะคะพี่การก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวพอกระทะร้อนก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พี่การใส่น้ำมันน้อยนะคะ ไม่ต้องของพี่การจะใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอร้อนแล้วเราก็เอากระเทียมลงผัดเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะผัดไปเรื่อยๆจนกระเทียมเหลืองหอม ใจเย็นๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ รับรองความอร่อยค่ะ เดี๋ยวกระเทียม เหลืองได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่ไข่เค็มลงไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่การจะใส่ไข่เค็มที่มีไข่ขาวอยู่ก่อนเพื่อที่จะทำน้ำซอสนะคะ เป็นซอสไข่เค็มค่ะ เดี๋ยวเรายี เราก็เอาไข่เค็มนะคะ ใส่ลงไปนะคะ อันนี้จะใส่น้ำซุปหรือเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปนะคะ วันนี้พี่การไม่มีน้ำซุปก็ใส่น้ำเปล่านี่แหละค่ะ นะคะอัตตะหลิวนะคะ ยียีให้เขาแตกตัวนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นซอสไข่เค็มก่อน พี่การเอาไข่ขาวมาด้วยเพราะว่า เราไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะหรือว่าซอสปรุงรสที่เป็นรสเค็มมากเราก็ใช้แทนความเค็มก็คือไข่ขาวนะคะ พอเรายีแตกตัวได้ที่แล้ว ไข่หรือว่าน้ำซอสเนี่ยเขาก็จะข้นนะคะเดี๋ยวพี่การเติมน้ำไปอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเขาจะแห้งเกินไปนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะจัดการใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยค่ะ ก็ยีให้เขาไอ้พริกเผาแตกตัวนะคะ ให้กระจายทั่วกันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะน้ำซอสก็จะเริ่มข้นขึ้น พอน้ำซอสเริ่มข้นขึ้นเดี๋ยวเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ เราก็จัดการเอากุ้งตัวโตๆของเราวางเรียงเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ผัดไปผัดมานะคะพลิกไปพลิกมาเพราะว่าเดี๋ยวกุ้งเขาจะเละไม่สวยงาม ไม่น่าทานด้วยค่ะเราก็ค่อยใช้ตะหลิวค่อยๆตะล่อมตะล่อมเอานะคะ แล้วเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไป กลิ่นเริ่มหอมแล้วค่ะตามด้วยไข่แดงแบบจุกๆเลยค่ะพี่การได้หั่นนะคะ ฟองหนึ่งก็หั่น4ชิ้นนะคะหรือไม่ก็2ชิ้นแล้วแต่ฟองเล็กฟองใหญ่นะคะตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยนะคะขั้นตอนนี้เราก็จัดการตะล่อมผัดเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งใกล้สุกแล้ว นะคะ พอใกล้สุกนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายลงไปนะคะ แล้วก็พอสุดท้ายเลยเราก็ดับไฟแล้วก็ใส่ นมสดลงไปก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทานได้เลย นะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมคะซอสข้นๆ ไข่เค็มแบบจุกๆ ผัดหอมๆนี่ตักข้าวรอเลยนะคะเราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะตามด้วยขึ้นฉ่ายค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ค่อยๆตะล่อมผัดนะคะแล้วก็พี่การใส่พริกเขียวแดงลงไปด้วยเพื่อต้องการสีสันให้สวยงามน่าทาน เพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะกุ้งตัวโตๆโอ้โห น้ำลายสอเลยเนี่ย ค่ะปิดไฟนิดนึงนะคะเราก็ใส่นมสดลงไปจะได้หอมๆ
อร่อย
เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เมนูหน้าหม่ำของเราก็มาแล้วค่ะ จัดเต็มด้วยเครื่องนะคะ เอาจานมาตักใส่เลยค่ะ วันนี้ข้าวจานเดียวคงไม่พอแน่เพื่อนๆคะ ต้องเบิ้ลสองนะเนี่ย เห็นไหม ไข่เป็นไข่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งผัดไข่เค็มของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ